ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง ฝรั่ง ฝรั่งเธอโอ้ยเธอโอ้ย
หิวแล้วมันจะ
<laughs> เธอโอ้ยฝรั่ง พอมาชมสุรินทร์นะคะทุกคน ดูกางเกง เก่งได้จาก อุ๊ย ใบไม้ร่วง เหมือนอยู่ฝรั่งเศสเลย อุ้ยน่ากินมาก แต่เขายังไม่ตั้งนะคะทุกคน ยังไม่เสร็จมั้ง นี่นะคะทุกคนเขาทำใหม่ อู้มีของขายด้วย
กะเพราหมูกรอบ
ข้าวผัดไหม
ราดหน้าข้าวผัดหน้าใส่นะ
ไข่เจียว เอาราดหน้าเอาหน้าราดหน้า
ราดหน้าเส้น
คุณพี่ไข่เจียวหมูสับ
ลุง
กาแฟมีค่ะ
นี่น้ำแดงอยู่ชอบกินใช่ไหม
เอาโอเลี้ยงค่ะใส่นมไหมคะใส่ค่ะ โอเลี้ยงหนึ่งแล้ว
ประไดเจนล่ะ จะล้างคนจะล้างหมด อ๋อเขากินได้เหรอ มันเหมือนหมากนะ อุ้ยมันมีหน่วยอะไรแดงๆตกอ่ะ จะตกใส่หัวค่อยเด้อ อุ้ยลูกอะไร อ๋อนัวเซ็ตเหรอ อุ้ยเหมือนลูกนัว เชอรี่อย่างเงี้ยทุกคน น่าจะกินได้นะ คือไม่ได้กลับบ้านเกิดนานแล้วอะ บิลลี่เอาข้าวไข่เจียวด้วยเหรอ
อืม
เอา
กับราดหน้า
บรรยากาศนะคะ เอาแคบหมูไหมน้ำพริกหนุ่ม นี่แหละอยากกินแบบบ้านๆมากเลย
น่ากินน่ากิน
นี่แหละอาหารบ้านๆของเรา
ต้องเคลียร์ขอบ
ตำกล้วยเผ็ดมากหิวกิน